สวัสดี พี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชม กองสับปะหลักหักพังอยู่นี้ ไม่ใช่ของที่ เสียนะครับผม ไม่ใช่ของที่ เป็นของ ที่ไม่ได้ใช้แล้วครับ แต่เป็นของที่กำลังจะนำมาจัด รีไซเคิล <laughs> ที่จะจัดนะครับ เข้ามาใน ตัวรถนี้ครับ กลายเป็นรถขึ้นมาเป็นคัน สวยๆ หล่อๆ งามๆ ครับ ให้เราเห็นนะครับ ที่นี่ครับ อูชายใหญ่นะครับ รุ่งเรืองกิจนะครับ นี่ที่ บุรีรัมย์ครับผม มาหาสิ่งที่ใช่ มาหาของที่โดนครับ มาหาคันที่ถูกใจ นึกถึงชายใหญ่บริการครับ ที่นี่ อูชายใหญ่ครับ ซุปเปอร์ยาวก็ มาดูเหมือนกันครับผม ก็ยังไม่ได้คันที่ถูกใจนะครับ ยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับผม ก็ยังหาไปเรื่อยๆอยู่ครับ ทำเป็นรถพ่วงนะครับ รถ10 ล้อครับได้ครับผม จัดให้ครับชายใหญ่ มาดูเอาครับ จะยกไปแบบเป็นหัวคัสซี หรือว่าจะเอาแบบ ทำเสร็จ พร้อมก็มีให้ครับ ก็ทำให้ได้ครับ ไปดูตัวอย่างสวยๆงามๆครับ คันที่ ทำเกือบเสร็จแล้วครับ คันนี้ครับผมรถตัวอย่าง มาแล้วครับ เท่าแก่ใหญ่โอ้ขอบคุณครับผม
ไหนเจเด้ อ๋อของเจนะ
เจเล่า ครับผม เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา ไว้นี่ก่อน ไปเอายังมากกว่า
มุดย่ำครับลูกบีเอส
อันนี้ป่ะลูกนี่ป่ะ
200 โล
200 โล อันนี้ตัวเด็ดครับตัวเด็ด ที่อู่ชายใหญ่ครับก็ คันนี้เป็น รถที่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผม เรียกว่า อยากได้แบบนี้นะครับก็สั่งได้เลยครับผม หรือว่าจะเอาคันนี้เลยก็ได้ครับ เสียชายใหญ่ทำ อันนี้ทำ เต็มสูตรเล่นมาครับเนี่ย
ครับขึ้น200สบายพี่200สบายครอบเลทแต่ง
ครับ
ราคามีเนียม เสริมแหนบเรียบร้อย
เต็มสูตรครับคันนี้
ข้างหลังเปลี่ยนเป็นแหนบเรียบร้อย
ยางหนาเป็นเบอร์ใดครับเนี่ย
ยางหน้าเป็น275ครับ275 275 70
2 19วะ
22.5 ครับ
โอ้ 22.5
ยางหลัง 245 19.5
ยางหลังนะครับ ยางหลังนี่เป็น19.5
ครับผม
ครับ คันนี้ครับ เป็นสีกากเพชรใช่ไหมครับผม กากเพชรสี สีเขาเรียกว่าสีอะไรเนี่ยสีมิ้นท์ป่ะสีเข้มป่ะสีฟ้าป่ะ
กับเพชรสีฟ้า
สีฟ้า
กับเพชรสีฟ้า
รถทุกคันที่ออกไปจากตรงนี้ก็จะมีนี้ครับเนี่ย
นี่ครับนี่ เป็นกากเพชร
นี่ป่ะ
ครับผม กิโลละ 3,000
โอ้ เอานี่เอาใส่น้ำสีเห็นไหมครับเวลาพ่น
ครับผมแม่ครับ
กากเพชรเนี่ย
คือสีฟ้า
ผสมหน่อยผสมหลายแล้วแต่เฮาเห็นไหมครับ
แล้วแต่ครับสีฟ้าสีเขียว อันนี้คือสี หัวลาก
ครับ มักสีใดก็เอาใส่สีนั่น
แม่นครับ
สมมติว่าสีแดงแต่ว่าเราใส่กากสีนี่ได้บ่
บ่ได้ครับมันบ่เข้ากันครับมันจะมีกากสีแดงต่างหากครับ
บ่ได้ บ่ โอ้
อันนี้เขาก็ต้อง เฮ็ดสีฟ้ารถพ่นสีฟ้าก็ต้องใส่กากสีฟ้าครับ
ครับผมมันก็สิแม่นมัน
ครับ มันก็เหมือนแม่สีคันเขาเอาสี
<laughs>
แดงใส่สีขาวก็มันก็สิเป็นสีชมพูแต่ประมาณนี้ครับ
นึกว่าสิไปเอาสีแดงแล้วเอากากสีนี้ใส่มันสิ สเก็ตมันสิเป็นสีฟ้ามันสิตัดกันบ่แม่นแม่นบ่ครับ
อ๋อ
บ่ใช่เลย
ครับมันสิเป็นแปลกๆไว้ครับ
ครับ จะเพี้ยนเลย สวยมากครับคันนี้ เห็นไหมเฮ็ดเลดจังซี่ไหม
โอเคครับเนี่ย
พับเลดอ้อมเลยครับ
บางคนผมก็ไปตัดเลเซอร์มาครับพับเป็นชิ้นเดียวเลยเห็นไหม
เนี่ย
ครับผม
อันนี้เป็นเลดเบิดมั้งครับเนี่ย
เลสครับเลส304แท้
เชื่อมติดเลย
ต้องติดครับ
พูดนะ
ก็ต้องเฮ็ดหูหิวหูหยังทั้งหลังเพราะมันแข็ง
ปานเงาแบบเลย กล้าขี่ลงตมมาเนาะเนี่ยเนาะ สิกล้าขี่ไปลุยเฮ็ดงานมาเนาะพี่น้องเนี่ยแต่มันของซุปเปอร์ยาวเนี่ย
อันนี้คันเฮ็ดความสะอาดแต่น้อยมันก็สิเงาวิบมันยังติดขี้ดินขี้ดอน
นี่มันยัง ไม่ได้ขัดนะครับยังไม่ได้ขัด คันนี้เป็น12 ล้อครับผม เฮ็ดกว้างเท่าไหร่ครับใช่ไงนี่
อันนี้ครับ
เฮ็ดกว้างมันเท่าไหร่
เต็มที่เลยครับ2 เมตร 55 ครับผมแต่ก็พอเต็มมาไหนดอก 2 เมตร
255 อ๋อ ครับ
54 เซนครึ่งประมาณนี้นะ
อืม
เปลี่ยนไปเราจะน้อยกันเหนียวกันผิดพลาด
ครับ
สามารถโอนย้ายได้
อืม
บ่ผิดกฎหมาย
น้ำหนักเคยสั่งบ่เนี่ยมันได้ยัง
9 ตัน 2ครับ
ฮะ
9 ตัน 2
คันนี้น่ะ
ครับผม ขนาดจักตันครับ
สั่งแล้ว ของผมก็เก่าตัน7พุ่น
นะ
เก่าตัน7
9 ตัน 2ครับ
นี่9 ตัน 2
ครับ
โอ้
ผมก็ใส่เหล็กหลายอยู่นี่แหละเบิ่งนี่แหละ บีม เครื่องสามพุ่นน่ะ แผ่นแหนบพวกเห็นเนาะ
อ๋อ ท่านได้ใช้งานร่องไปคันเนี่ย
ยังครับท่านได้ขึ้นครับ
อืม
เดี๋ยวผมครับตีหัวถึง
อืม
9 ตัน 2
ครับ
อีกคันหนึ่งคันแดงอ่ะผม ที่ไป คันนั้น8 ตัน 2
ฮะ
อีกคันหนึ่งผมยึดไป8 ตัน 2เป็นเมกาสีแดงดีเคยให้เบิ่งครับ
8 ตัน 2
ที่ไก่ที่ประคำนี่
เครื่องไอ้น่าจะเป็นเครื่องน้อยเนาะ
GO 8E ครับ 15 นิ้วเกียร์ใหญ่
เดี๋ยว ครับ
แล้วก็หาพวกหมวกพวกหยังมาใส่เนาะ
หลายๆคนคงจะถามว่าราคาเท่าไหร่ครับชายใหญ่ เท่าไหร่คันนี้
ถ้าเป็นคันนี้ประมาณ1.55
ประมาณ
ล้าน
อ๋อ
ครับ
ถ้าเป็นคันนี้นะ
ครับผม ก็ชุดแต่งเต็มนะเปลี่ยนยางให้
ครับ
คู่หนึ่ง
อันนี้ยังไม่เสร็จใช่ไหม
ยังไม่เสร็จครับก็เหลือไฟหลังคามีหมวกมีอะไรเต็มนะครับหมวกพวกฟังคอมือจับนี่ครับ
เหลือไฟหลังคาครับ อ๋อ ครับ
โครเมียม
อ่า
ยังไม่ได้ใส่
ก็คือ1.5 ล้านนี่ก็คือเต็มหมดเลยนะครับ
ใช่ครับ แต่ถ้าเป็นแบบธรรมดาเป็นงานเหล็ก
เหลี่ยมเพ่งเลย
ทำสี แต่เปลี่ยนแหนบให้เป็นแหนบหลัง
ครับ
1.4 ล้าน
1.4 ล้าน
แต่ถ้าเป็น12 ล้อถุงลม เป็นงานเหล็กก็1.25 ล้าน
อืมครับ
พร้อมทะเบียน
ก็มีหลายราคานะครับก็คือ เริ่มต้น1.25 ล้าน ราคาเริ่มต้น
อันนี้ก็ของลูกค้ากาฬสินธุ์
ครับ นี่อันนี้ขายแล้วมั้งครับ
กาฬสินธุ์ครับ ขายหัวคัสซี
อืม ขายหัวคัสซี่เฮ็ดสีเพิ่นซื่อ
เก็บสีครับเก็บคัดก็ไหนคัดเอาครับกัน หน้ากากมันเป็นแบบ นี่มีห้อยมีอะไร
คือเพิ่นสิไป ต่อเอา
ครับ
ย่นช่วงย่นหยังเพิ่นก็สิไปเฮ็ดเอาของเพิ่น
ครับยิงทรายเก็บสีกับที่ไปให้ก็เลื่อนช่วง
อืม อืม ครับ
เขาสิเฮ็ดเทรลเลอร์แล้วก็ไทเคนนะครับ มันก็ต้องเลื่อนช่วงนะ
อ๋อ ครับ ฝนตกอีกแล้ว มาหาชายใหญ่ ฝนตกห้ามทางตลอดเลย
ตกดีดีว่ะ
<laughs>
บายมาตกเสมอว่ะผมน้ำจนเต็มแล้ว
ครับ อันใช่ไงครับ
ครับผม
ไอ้ตรงนี้เนี่ย บางคันมันเปิดได้บางคันมันเปิดไม่ได้มันเป็นเพราะอะไร
เป็นเพราะ ปีรถครับ
มัน ปีรถ
ปีรถ ถ้าจะเปิดได้ก็ต้องประมาณปี 2006 ขึ้นไป
โอ้ อันนี้แสดงว่ามันเป็นปีที่เก่ากว่า 2006
อาจจะ 2005
อื
ครับ
ม
เป็นโบ
ครับ
ลม
ฮะ
เป็นโบลม
โอ้
ถ้าเป็น 2006 ขึ้นไป จะเป็นโบไฟฟ้าแล้ว เนี่ยอันนี้ไฟฟ้าแล้ว
โบไฟฟ้า
ครับผม
มันต่างกันตรงไหนบ้างเนี่ย
โบไฟฟ้าก็
ของผมมันเป็นโบอย่างมันเปิดได้อันนี้เปิดได้อยู่นี่
บนเครื่องเอาง่ายๆดูบนเครื่องมันจะมีท่อ EGR คู่กับ EGR เดี่ยว
อ๋อ
ท่อโค้งๆบนฝาสูบ
ครับ
บนฝาท่อเบา
อ๋อเหรอ
จะมองเห็นอยู่ถ้าไฟฟ้าจะมีไฟถ้าไม่มีไฟฟ้าจะไม่มีไฟ
ที่เทอร์โบนะ
<laughs> แต่ตรงเทอร์โบว่าถ้าไฟฟ้ามันจะมีสายไฟเนี่ย ไอ้ท่อนี่
ฮะ
ท่อ EGR ข้างบนเนี่ย มันเป็น
อืม
EGR เดี่ยวใช่ไหมถ้าเป็นไฟฟ้ามันจะเป็น EGR คู่แล้ว
ถ้าเป็นไฟฟ้านี่ EGR ตัวนี้จะเป็นสองอัน
ครับ
อ๋อให้สังเกตตรงนี้ อืม
ยูโร 5ไอยูโร 4พวกนี้มันจะเป็นท่อกลมๆ แต่ถ้าเป็นยูโร 5มันจะเป็นท่อเหลี่ยมละ
ครับ
EGR เหลี่ยม
อ๋อ มันการทำงานแตกต่างกันว่าบ่เนี่ย
โบไฟฟ้ามันก็แรงม้าจะน่าจะเยอะกว่า
ฮะ
โบลมน่าจะอยู่36
อ๋อเหรอ
ต้องดูที่กิโลวัตต์อีกทีนึง
อืม
360แรง
360แรง
ครับผม ถ้าเป็นไฟฟ้าจะ380
ทั้งที่เครื่องเดียวกันเนี่ยนะ
ใช่ครับ
E13C เหมือนกัน
อันนี้360อันนั้น380หัวขาว410
อ่า
สีเขียว450
อ๋อ
E มันเป็น E13 เหมือนกัน
อ่า
E13C VK BU อะไรมันจะรหัสเครื่องหลังจะ
ที่ลงท้ายนี่จะไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ มันจะไม่เหมือนกัน
อืม
มีถึง450 มีถึง520
ครับ เหรอ
ครับ
อ๋อ
E13 เหมือนกันแต่มันหลาย
ครับ
รหัสเครื่อง
เออ
อยู่ที่กิโลวัตต์
มันต่างกันตรงที่เทอร์โบนี่เห็นปะ แนวแตกต่างมันคือแล้วแต่
น่าจะเทอร์โบด้วยแล้วก็น่าจะ ข้างในด้วยมั้งครับ
เออ
ข้างในด้วย
เออ ผมมันเป็น410
ที่110ป่ะ
ครับผม
โอ้ผมดีขนาด
ผลแรง
ตอนหลังหกล้อ400ก็เอาหมดเลยเนี่ย
คันนี้ก็ขายแล้วมันมาเนี่ย
ขายแล้วครับ
นี่เอาไปใส่ครับคันนี้
คันนี้อยู่บุรีรัมย์
อืม
คันนี้ไปกาฬสินธุ์คันนั้นไปสุรินทร์
อืมคันนั้นจะเป็นรถเทรลเลอร์หรือว่าเป็นรถอันแกไมโครคือกัน
เป็นเทรลเลอร์ครับ ครับแกไม่โก้กัน
อืมแต่ว่าเป็น10 ล้อ
สิบล้อ
โอ
คันนั้น้ไป
มันต่างกันหลายวะครับ10 ล้อกับ12 ล้อ มันต่างกันเยอะไหมเรื่องราคาเนี่ย
พอกันครับ
ฮะ
พอกัน
เป็นหยังเพิ่นคือบ่12 ล้อเพราะเหตุใดหรือว่าไม่ชอบ
12 ล้อ คันถ้าเป็นรถญี่ปุ่น12 ล้อจะมี12 ล้อเตี้ย จะไม่มี12 ล้อสูง
เออ
ผมยังไม่เจอเลย12 ล้อสูง
เออ
ผมยังไม่เคยเจอเลย
มันก็มาเฮ็ดเอาเฮ็ดเป็นสูงก็ง่ายๆหนึ่งว่าแม่นบ่ ไอ้เอ้า ว่าไปนี่อันนี้จบแล้วเท่าใดครับ10 ล้อเนี่ยอ๋อ
ถ้าเป็นถุงลมก็อยู่มา 1,250,000 พอกัน
ไม่ อันนี้มันไม่ใช่ถุงลมไม่ใช่เหรอครับ
ถุงลมครับ
โอ้ถุงลม
ครับผม
อืม อันนี้เสี่ยชายเฮ็ดให้เพิ่นจบเท่าใดคันเนี่ย 1,250,000
คันนี้ 1,280,000ครับ
โอ้1,280,000
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นถุงลม12 ล้อ
ครับ
ก็
ก็อยู่
ราคาสเต็ป
ก็พอกันครับประมาณ1,250,000 1,280,000อยู่แต่ว่า
อืม
ลูกค้าสิเอาหยังแหน่ครับอุปกรณ์แต่งหยังแหน่หรือว่าเปลี่ยนยางเปลี่ยนหยังบ่จั่งซี้นะครับ
ครับ เออ ครับผม
แตกต่างกันไปครับ
อ๋อ
ราคาก็พอกันบ่ได้หนีกันครับแต่เพิ่นว่า
เนาะ
งานที่เพิ่นใช้มันต่ำจั่งซี้มันบ่เหมาะจั่งซี้นะครับเพิ่นย้านมันไปตำนั่นตำนี่เลยก็เลยเอาเป็นสูงเอา
มันมาหา อื ม ครับ อ่า เอาแล้วแต่ นานาจิตตังครับผม <laughs> แต่ว่าซุปเปอร์ยาวนี่ เตี้ยก็ลองเบิ่งแล้วก็ใช้ มันบ่มีแนวหามันได้ครับคืออันสูง เพียงนี้บ่กล้าไปแล้ว
ครับ
แม่นบ่
นะครับ
บ่กล้าแก้ไมโครไกลครับคันแท้สูงส่ำนี้
แต่ผมมักเลยมัก12 ล้อเตี้ยเลยมันไปง่ายไหมครับมันบ่ติดสายไฟ
เออ ครับผม แม่น
ไปง่ายขี่ดี
ไปง่ายครับมัน ก็คือความมั่นใจเราเนี่ยมันคือมันเตี้ยก็คือเรามั่นใจแล้วว่า เวลาที่เราเอารถขึ้นนะครับเราก็มั่นใจแล้ว
มันขึ้นง่ายเนาะ
ขึ้นง่าย ไปก็ บ่เห็นหม่องลำบากจักหม่องเดะครับผม ว่าสิ หม่องใดทางขรุขระว่าสิไปบ่ได้ก็ไปได้คือเก่าครับ
ไปได้คือเราครับ
<laughs>
อย่างแต่ว่ามีคนจ้างตัวนั้นเอง
ไปได้คือเก่า งานเยอะมากครับ อู่ชายใหญ่ แน่นเลยครับ ตอนนี้
เนี่ยผมก็ต้องยิงทราย เฮ็ดสีให้เพิ่น
บัดนี้ยิงทรายให้เพิ่นบ่ครับบัดนี้
ครับผม เพิ่นบ่ต้องเลือก
สีนี่มันมาแต่นำเขาบ่ครับนี่สีแดง
ครับมาจากญี่ปุ่นเลยครับ
เอ้า เขาคือโอบสีมาจั่งใด
มาจากญี่ปุ่นเลย
หรือสีเขาพ่นไว้
ผมก็บ่แน่ใจครับมันก็มีสีดำกับสีแดงนี่แหละกับสีญี่ปุ่นมา
จะยิงทราย มันมาไอ้12ล้อนี่เวลามันมามัน ไอ้คัสซีกับอันนี้มันแยกมาบ่ครับผม กับเพลาหลังน่ะ มันถอดอิหยังแหน่
บางคันครับบางคันเราก็ถอดบางคันไม่ถอด ตู้หนึ่งเราจะใส่มาสี่ครับสี่ อาจจะรื้อสองคันไม่รื้อสองคัน มันถึงจะมาได้
ครับ เพราะว่าตู้หนึ่งเขาใส่ให้มันได้สองแม่นบ่ครับ
สี่ครับ
สี่
ครับผม
ตู้มันยาวสุดเลยแม่นบ่ครับเนี่ย
สุดเลยครับ
สุดอันนี้เลย
สุดเลย
เขาสิถอดแต่หัวออกแม่นบ่ครับ
ถอดหัวถอดเครื่อง
ถอดหัวถอดเครื่องออก
หัว
เพลาหน้าออก
ใช่ แหนบหน้า ถอดออกเลย
แต่ว่าหลังนี่บ่ถอด
ครับผมหลังถอดบาง ถอดสองคันไม่ถอดสองคัน
อ๋อ มาสี่คันนี่ถอดสองมาถอดสอง
ครับผม
เขาสิสลับกันมาบ่ฮึ
สลับครับสลับหัวท้าย
วางกายกันบ่
คันนี้อยู่ใต้ อีกคันหนึ่งหนาตรงอยู่นี่สลับกันหัวท้ายหัวท้าย
ครับ
สลับกัน
มาทับกันเลย
ครับผม
จังว่าทับนี่เขามีแนวรองบ่ครับ หรือว่าวางกายมาเลย <laughs>
ก็มีครับมีห้อง แล้วก็ล้อเนี่ยก็สีค่าล้อมา อันชั้นใต้สุดเด้สีค่าล้อมา
อ่า ครับ
คันนี้สมมติว่าคันนี้เป็นอยู่ใต้สุดนะเนาะ
อืม
เขาสีค่าล้อหลังไว้ แล้วก็เทิร์นกันมาเขาจะเอาโฟล์คลิฟต์ยกข้างหน้า
ครับ
ใส่เขาเลยมันสิแลนเขาเลย ย้ำเขาก็ดึงออกมาเป็นตัดออกมาเลยทีเดียวเลยนะ
ครับ
ครับผม สี่คัน
อ่า
หัวเขาก็ใส่ตู้หนึ่งมา สี่หัวกับพวกอะไรกระจุกกระจิกมันมื้อนี่แหละ
ครับ
ที่มาประกอบได้
หัวกับ
น้ำมัน
หัวนี่สิใส่มาอีกตู้หนึ่ง
ครับผม
สรุปแล้วรถสี่คันสิใส่มาสองตู้
สองตู้ครับ
สองตู้
สองตู้
อ๋อ ไอ
ผมก็
อีกหัวมันนี่คือใส่ สี่หัว
ครับผม
สีได้ตู้หนึ่งครับอะไรมัน
ครับผม
โอเค
แล้วก็
จะเป็นแบบนั้นนะครับ
คันซื้อรถน้ำผม อะไรมาจากญี่ปุ่นแบบไหนผมประกอบให้ตามนั้นเนี่ยมีถังน้ำมัน2 ใบผมก็ให้ไป2 ใบ
อ่า
แต่มีบันไดคางก็ใส่บันไดคางให้ไปเลยแต่มีกระทะอลูมิเนียมก็ให้กระทะอลูมิเนียมเลยมีกระจกเลสก็ให้กระจกเลสไปเลย
ครับ อ่า มาอย่างไดให้จั่งซั้น
ครับผม
บ่ได้ถอดไว้กัก
บอครับเนี่ยเห็นไหมอันนั้นมีกระจกเลสก็ใส่ให้กระทะอลูมิเนียมก็ใส่ให้
<laughs> ครับ
ใส่ให้เลยนะนี่กระทะอลูมิเนียมเหมือนเนาะ
เออ ครับ
อันนี้กระทะอลูมิเนียมคือกันนี่
อ่า
ให้เลยเนี่ยอันเนี้ยเห็นว่าประกอบที่แล้วเนี่ยอันนี้อลูมิเนียมก็ให้ไปเลยมียางอะไรก็ให้ไปเลย
คันนี้ต้องยิงทรายออกนะครับเนี่ย
ครับผม
อืม
ยิ่งก็ดีมันจะได้เรียบครับมันเรียบ
ครับ
มันเฮ็ดง่าย ตัวไปตัวก็ง่ายนะไปหายิงทรายยากอยู่ละ
อืม ยากแล้วหันเอาประกอบแล้ว <laughs> หันมาทันประกอบมันยิ่งง่ายกว่ากัน อันนี้เป็น6ล้อนะครับที่เราดูเมื่อคลิปก่อนนะครับ ใช่ไงครับ ไอตัวนั้นน่ะ AO9
เอ9ครับ
มันตรงกับ AO9 บ้านเฮาป่ะ
ตรงครับ
ฮะ
ตรงครับ
ตรงกันแม่นป่ะ
ครับผม
กับ344บ้านเฮา
ครับ
อืม อันเดียวกัน
ตัวนี้มันจะเป็น
โอ้ นี่บ่อันที่ว่ามี EGR 2อัน
EGR คู่
อืม
แต่ตัวนี้มัน เป็น EGR เหลี่ยมนะเห็นว่าเนี่ย
จังหวะมันก็เป็นเหลี่ยมเนาะ
มันเป็นยูโร5 เนี่ย10 น็อตแล้วเนี่ย
ยูโร 5 ครับครับ
เป็น10น็อตแล้วตัวใหม่ละ
ยูโรไฟ หลายๆคนก็จะถามว่าบางคนไม่เข้าใจนะครับว่า ไอยูโร1ยูโร2ยูโร3ยูโร4ยูโร5เนี่ยมันคืออะไรครับก็คือ เรื่องของ มลพิษแม่นบ่ครับผมเรื่องของมลพิษที่ เขาเฮ็ดให้มามันเป็น แบบมาตรฐานครับผม ว่ารถซุมื้อนี่อนาคตข้างหน้านะครับเขาจะ รักษาสิ่งแวดล้อมสูงนะครับ ก็คือที่เป็นรุ่นใหม่ที่เป็นยูโร5นี่ก็คือ การ
แต่ประเทศญี่ปุ่นแน่นอนนะ
ฮะ
มลพิษเนี่ยแทบไม่มี
ครับ
มันมีตัวนี้จะเป็น <coughs> AdBlue ละ มีถัง AdBlue ท่อเสียสีท่อเสีย
อืม
ทางเข้าดำทางออก ปลายท่อเสียไม่มีเขม่าเลย
ครับ ควันเขม่าก็คือควันที่
ภาษีใช้ได้ไหมพี่
เป็นควันพิษฮะ
ภาษีก็ได้วะ
สวยเลยครับคันนี้ครับ เนี่ย ถ้าสมมติว่ามันเป็น10ล้อเนี่ยผมตัดสินใจเลยครับเนี่ย <laughs> เป็น6ล้อครับ นี่ครับมันสวยมากครับคันนี้ มาแน่นๆแบบนี้เลยครับเนี่ย ดูชัดซีครับ ชัดซีแบบ รถก็ ยังไม่ได้ลุยเยอะครับผม ยังไม่ได้ลุยเยอะ อยู่บ้านเขานี่ครับถ้าใส่ไปโดนๆน่ะรถที่ถือใส่น่านไปครับ ตรงนี้จะเป็นสนิมก่อนเลยครับเนี่ย ชัสซีจะมักบวมตรงนี้
มักผม
มักมม
ตามหมอนี่ ชอบเนี่ย เพราะว่าหัวลากมันโลนๆไหมครับ
ครับ
มันบ่มีหยังมาปิดบังอยู่แล้วนะ แล้วก็บ้านเขามันเป็นหิมะเนาะ
ครับผม
มันตกลงมามันคือขังอยู่นี่ตุ่มอยู่ตลอด มันก็เฮ็ดให้ผุง่าย ซึ่งบ้านเขาก็ติดทะเลนำนะครับ
ครับ ไอระเหิดไอระเหยจากทะเล วันนี้ยางไหมบ่ครับเนี่ย มาใส่คันใดเนี่ย
ทำไม
ยางใหม่เอามาใส่คันใดเนี่ย
อ๋อใส่อันขั้นพื้นเรียบครับ
ฮะ
ขั้นพื้นเรียบ ขั้นพื้นเรียบ
ล้อแบบนี้ใส่ให้ทุกคันมั้งครับหรือว่าจังไดแล้วแต่บางคัน
แล้วแต่ข้อตกลงครับ
อ๋อแล้วแต่ข้อตกลง
ครับผม แล้วแต่คันมีลูกสาวงามๆมากนี่ก็สิให้
ให้ฟรีเลย
ให้ฟรีเลย
โอ้ นับว่า นมใหญ่ให้ฟรี
แม่น น้องโมพี่คิดวงละ5,000ครับ
<laughs> นมใหญ่ให้ฟรี
อันนี้เป็นงานที่ ยิงทรายแล้วเลื่อนล้อแล้ว กับพ่นสีไว้จังซี่ครับ
ครับ
แต่บ่ได้โป้เด้บ่ได้โป้ กับสีมันมาค่อนข้างงาม
คันนี้นี่เฮ็ดแล้วมันมาเนี่ย
ครับผมเลื่อนล้อเสร็จแล้ว
ที่เลื่อนล้อแล้ว
ครับผม
เลื่อนไปเท่าใดครับ คันเนี้ย
ผมเอา5 เมตร 50ลูกค้าเอา5
ฮะ
เมตร50
จากพุ่นมา
ครับผม5 เมตร50
เลื่อนเข้ามาพอเมตรบ่ครับ
เมตร13 เซน
เมตร13แสดงว่าเยอะของผมอยู่หน่อยหนึ่ง ของผมกับ
เอาหาเมตรตัวไหนขนาดนั้น
ของผมเอาออกมาผมบ่รู้จำบ่ได้ว่า เท่าไหร่แต่ว่าผมรู้แต่ว่า
ผมเอาซ้ำ
วัดเขามาเมตรหนึ่ง
รถไทยรถหางไทยนี่5 เมตร 5 เมตร50 เซนครึ่ง ครับผมก็
เฮ็ดแล้วแล้วก็สิ โต๊ะหน่อยๆพอดีนะ
ตามขั้นนั้นนะครับตามกับขั้นนั้น
คันนั้นส่ำนั้นบ่
ครับผม ตามกันขั้นนี้กับตามกัน
ครับ
อันนี้เพิ่นเอาเป็นเหล็ก
เวลา คันนี้บ่ต้องการเอาเลสใส่ข้าง
เอาเหล็กครับ
อ๋อ
1,400,000
ครับ นี่จบที่1,400,000ครับผม
เป็นแหนบนะแหนบหลังแหนบหน้าหลัง
แนบ
เสริมแหนบให้พร้อมเรียบร้อย
หน้าหลัง ครับ เบ็ดเสร็จ แต่ว่าคันนี้ว่าท่านมีผู้เอาว่าง คันนี้
ครับผม
นั่นบ่ครับ
คันนี้สิเฮ็ดต่อเทรลเลอร์
คันนี้ยังโสดครับ
ลากรถเกี่ยวเลยเฮ็ดกระบะเหรียญเลยคัน
เฉพาะเฮ็ดลากรถเกี่ยวก็เฮ็ดสเปคคือกันบ่
ครับ
อันนั้นมัน
หางกระบะ
ไอ้กระบะมัน
บ่สิเฮ็ดอีกทรงหนึ่งครับ เฮ็ด
ความแข็งแรงส่ำกันบ่ขึ้นรถ
ครับขึ้นได้ขึ้นได้ครับ
ได้บ่นี่ขึ้นแมคโคร200ได้บ่
ก็สิเฮ็ดแบบ สไตล์ขึ้นรถเกี่ยวครับเฮ็ดเอา2 4x2 เพิ่นก็อยากให้เบาจักหน่อยนะ
อืม
ขึ้น140หยัง
ใส่หางมันนี่บ่กำลังเฮ็ดนี่บ่
ครับผมอันนี้มัน 4x4 อันนี้ขึ้นแมคโครได้
โอ้ ถ้าสิเฮ็ดไว้ถ้าลากรถเกี่ยวก็คือแค่
4x2
4x2
ครับผม
อืม
เอาเหล็กไอบีมนะ 4x2
ครับ
แก้มใส่แมคโครเนี่ยผมใส่เฮ็ดบีม 4x4
อืม
มันแข็งจักหน่อย
ครับ อันนี้เอาใส่หางใดครับคันนี้ เอาใส่คันใด
สามารถใช้ได้เพราะว่าผมเฮ็ดช่วงล้อซ้ำกันครับ ใส่คันไหนก็ได้หมดเลย
อ๋อ อันนี้เฮ็ดขึ้นแมคโคร
ครับ
แน่นๆแบบนี้ครับถ้าทำขึ้นแมคโคร
หางนี่ผมก็ว่าสิใส่คัน สุดท้ายครับ
อ๋อ
สีน้ำเงิน
เอาคันพุ่น
น้ำเงินครีมนะครับ
ครับ
ไป